กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลางเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง มึงไปทำอะไรมาเนี่ยวะจันดอกกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลางเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง